ผลงานวิจัยโดยศาสตราจารย์ด็อเตอร์พิเชษวิริยะจิตราข้อเข่าเสื่อมีคุณหมอเป็นคนวินิจฉัยแล้วท่านบอกไหมครับว่ารุนแรงแค่ไหนรุนแรงเพราะว่าปวดมากปวดบวมค่ะทั้งสองข้างสองข้างเลยค่ะเพราะที่ฉันนั่งทำงานนะฮะจะนั่งตั้งแต่9โมงเช้าถึง4โมงครึ่งเพราะที่นรับราชการนะคะก็่ะพอเย็นขึ้นมานะคะบวม เดินก็ปวดปวดถึงในกระดูกค่ะนะคะก็ทานยาแก้ปวดเป็นนานานมากประมาณสองสมปีจนทนไม่ไหวก็ไปพบแพทย์ก็ให้ยาแก้ปวดยาแก้อักเสบยาทาก็ยาทานะคะพอทาเข้าไปก็ไม่ได้ร้อนเข้าไปถึงในกระดูกเพราะมันจะปวดลึกเข้าไปในกระดูกค่ะจะมีน้ําที่ข้อเขา่าแล้วก็ลงมาที่ข้อพับะจับได้ประมาณเท่าไข่เป็ดมันจะเป็นเหมือนน้าถุงน้ำนะคะเคยไปเจาะที่โรงพยาบาลเอกชนนะคะครั้งละ4ี่สิบซีีค่ะ คุณหมอสุดท้ายให้คําแนะนํำยังไงก็คือแนะนําให้กายภาพบําบัดนะคะก็ดีขึ้นบ้างแต่ไม่ได้เจ้าว่าหายเลยนะคะลูกสาวนะก็เจอบิมเข้าครั้งแรกใช้น้ํำมังคุดค่ะประมาณ1อาทิตย์ดีขึ้นเข่าก็ดีขึ้นดีขึ้นจนกระทั่งว่ายาของหมอนี่ที่ฉันไม่ได้รับประทานแล้วครับอยู่ดีก็มีซิสต,ตาม,มาอีกซีสอาจจะเกิดขึ้นแล้วแต่ดิฉันไม่ทราบเพราะว่า คือไม่เคยสังเกตหมอโรงพยาบาลพิสูจน์แล้วบอกเป็นซิสแต่ไม่ใช่เนื้อร้ายนะคะเป็นถุงน้ําธรรมดาแล้วก็นัดผ่าตัด <c oughs> ตดิฉันไปหาเมื่อเดือนตุลานะฮะก็นัดไป3ามทันวาทําการผ่าตัดแล้วก็จะขูดที่เป็นก้อนซิสออกอัอดิฉันก็ทานบีมไปเรื่อยๆอยู่ๆมามันยุกก็มีความสุขเพราะว่าสุขภาพก็ดีป่วยก็ไม่เป็นข้อก <c oughs> ็ดีขึ้นดีขึ้นค่ะอ,อ,อาการของอซิสก็ยุบลงยุบลง,ลงโดยที่ไม่ต้องไปทานยาอย่างอื่นคือบีมอย่างเดียว สีอะไรฮะสีชมพูกับน้ำมังคุด